ประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมของคุณตา ตอนเข้าวิมุตติ วิญญาณดับ นามรูปดับ สติปัญญาก็ดับ อวิชชาก็ดับ ในวันที่ 14 มีนาคม 2556 ผ่านสังโยชน์ตัวที่ 9 ตัวที่ 10 อุทธัจจะและอวิชชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า สมถะจะดับจิตฟุ้งซ่าน ก็คือตัวอุทธัจจะสังโยชน์ตัวที่ 9 นั่นเอง วิปัสสนาจะดับอวิชชา คือตัวสังโยชน์ตัวที่ 10 นั่นเอง วันนี้ลูกชายโอมไป present งานก่อนจบปริญญาเอกวิศวกรรมไฟฟ้าที่เชียงใหม่ ยายพร้อมลูกหลานองุ่นอะตอมและแม่อีฟไปนอนขึ้นบ้านใหม่ที่บ้านตาทวด เราอยู่บ้านคนเดียว บ้านพบกับความเงียบอีกครั้ง เช่นเคย ตี 3เริ่มนั่งสมาธิพิจารณาความเกิดดับของรูปและนาม ลมหายใจคือผู้ถูกรู้ คือรูป หรือกายอันหนึ่ง วิญญาณผู้รู้คือนาม วิญญาณเปรียบเสมือนแสงไฟฉาย ฉายไปผัสสะรูปคือลมหายใจ เมื่อรู้ว่าลมเข้าลมออกคืออานาปานสติกรรมฐาน เป็นการทำสติปัฏฐานสี่ คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติจดจ่อตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ จะสังเกตเห็นวิญญาณไปดูลมหายใจ ค่อยๆเบาลงเบาลง ลมหายใจก็ค่อยๆเงียบลงเงียบลง ก็จะเห็นว่าทั้งนามและรูปค่อยๆสงบลงค่อยๆสงบลง ในที่สุดวิญญาณคือนามดับไป ลมหายใจคือรูปก็ดับไป จิตนิ่งเป็นอุเบกขา เป็นอุเบกขาสัมพุชฌงค์ถ้าเปรียบแล้วก็เปรียบเสมือนอยู่ที่ฌาน 7แล้วอุเบกขาก็เลื่อนไปเกิดเองโดยไม่ได้เจตนาวางตัวเป็นกลางกลางไม่ได้เจตนาให้เกิด ซึ่งเปรียบแล้วก็เหมือนฌานที่ 8 สักพักหนึ่งธรรมก็ผุดขึ้นเองเป็นคำถามว่า แล้วความรู้ล้วนๆที่ว่างๆอยู่ที่เห็นนามรูปดับไปนี้มันคืออะไร เป็นความรู้อะไรทำไมไม่ดับ สักพักหนึ่งก็มีคำตอบขึ้นมาเองว่า ความรู้ในนิพพานธาตุไง ไม่เกิดไม่เสื่อมไม่ดับ จิตก็นิ่งอยู่เป็นกลางๆหลังจากนั้นพักหนึ่ง จิตหันมาดูที่จิต คือวิญญาณ เอง สติปัญญาก็ให้ความเห็นในวิญญาณคือนามรูปนั้นว่า มันก็แค่นี้เองเหรอ พอความเห็นวิญญาณมันก็แค่นี้เองเท่านั้นแหละ กายนี้ไหว เลยทีเดียวเบาหวิววิวเลย เกิดสติปัญญาอริมักเกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที สติปัญญาแบบโลกโลกได้ดับไปจนหมดสิ้นปล่อยวางฌานแปด เสียงจิ้งจกไม่รู้มาจากไหนร้องเต็มบ้านไปหมด ทั้งในบ้านและนอกบ้านเทวดาพรหมพระอริยสงสาวกและพระพุทธเจ้าได้ร่วมกันมาอนุโมทนาสาธุด้วยเต็มไปหมดจิตนี้ว่างไปหมดโล่งไปหมดเลย รู้ได้ทันทีว่าเราจบงานแล้วหลุดพ้นแล้ว ไม่ได้กลับมาเกิดมาตายอีกแล้ว เข้าสู่นิพพานธาตุแล้ว น้ำตาไหลออกมาเลยไม่คิดเลยว่าเราจะได้มาไกลถึงขนาดนี้ นิ่งอยู่สักพักหนึ่ง ก็ได้หยิบมือถือมาดู เวลา เป็นเวลา ตี 3:45 นาที ตี 3:55 นาที แล้ว มาหยิบปากกาเมจิก เขียนลงไปที่กระจกหน้าตู้โชว์ข้าง ทางเดินจงกรมว่า วิญญาณดับแล้ว แล้วก็เดินจงกรมต่อ ที่ข้างเตียงนอนนั้น จิตสังขารหรือเจตสิกตัวนั้น ที่เป็นหนามแหลมทิ่มแทงหัวใจที่เรียกว่าอุทธัจจะอุทธัจจะตัวนั้น ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนเงียบไปเลย จิตจะพิจารณาในข้อธรรมอันใด ก็ไม่พิจารณามีแต่จิตว่างๆอยู่ อย่างนั้นตลอดเวลานี่หรือท่านว่าจบจิตแล้ว หมดภาระแล้ว ไม่มีภาระที่ต้องทำอีกแล้ว เหมือนเราขึ้นบันไดถึงบ้านแล้ว ไม่รู้จะขึ้นบันไดไปไหนอีก เพราะถึงบ้านแล้วบันไดก็ไม่ได้เอามาใช้อีก แปลกจริงๆไม่มีงานทำทางพุทธศาสนาอีกเลย ศีลก็ไม่เอา บาปบุญก็ไม่เอาทุกอย่างมันเต็มแล้ว ไม่ทราบว่าจะปฏิบัติธรรมไปเอาอะไรอีกมันเต็มแล้วรู้หมดแล้ว ว่างไปหมดเบาสบายไปหมด หลังจากวันนั้นไม่ได้ปฏิบัติธรรมเลย ไม่ทราบจะปฏิบัติไปเอาอะไรอีก สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นก็ไม่ทำนั่งสมาธิเดินจงกรมก็ไม่ทำ มีแต่อยู่ว่างๆเบากายเบาใจ อย่างมีความสุข อยู่เป็นเวลาถึง1 ปีเต็ม ให้สมกับที่ได้ลำบากมา จิตมันก็ไม่เสื่อมยังว่างเบาสบายเป็นสุขอยู่เหมือนเดิม ปีที่2จึงได้บรรยายธรรมเผยแผ่พระธรรมที่ได้รู้เห็นตามคำ สัญญาที่ได้อธิษฐานจิตไว้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นประโยชน์กับชาวโลก ประโยชน์ตนได้ทำจบแล้ว เหลือแต่ประโยชน์คนอื่นอีกต่อไป ความหมายของคำว่ามันก็แค่นี้เอง หมายถึงความรู้ความรับรู้ต่างๆที่ทำให้เกิด ให้มีขึ้นด้วยสติปัญญาของเรา ในช่องทางอายตนะทั้งหกของชาวสรรพสัตว์และมนุษย์โลกทั้งหลายมีน้อยนิดเดียว เกิดขึ้นได้แล้วก็ดับไป แต่ความรู้ในนิพพานธาตุครอบโลกธาตุทั้งสาม เกิดขึ้นแล้วไม่มีวันดับสูญไปไหน จึงเห็นความรู้ที่เกิดจากขันธ์ห้านั้นว่ามันก็แค่นี้เองแล้วก็ปล่อยวางทิ้งมันทันที จิตเคลื่อนเข้าสู่นิพพานธาตุทันที วันที่7หลังจากบรรลุธรรมแล้วเราก็รอดูอยู่ ทั้งวันว่าเราจะตายหรือไม่ เพราะไปอ่านไปค้นที่ใน Google ก็บอกว่าฆราวาส เมื่อบรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้วจะต้องออกบวชภายใน7 วัน ถ้าไม่บวชแล้วจะต้องตาย ผ่าน7 วันมาแล้ว ก็ไม่เห็นตาย ก็มาอยู่เท่าทุกวันนี้ ไม่เห็นจะตายเลย มีแต่ความสุขเบาสบายทั่วพร้อมทุกอย่าง ไปเปลี่ยนใหม่เสียความเห็นแบบนี้หลอกลวงผู้คน ไม่รู้กี่ปีกี่ชาติแล้ว ก็สรุป ของการปฏิบัติ ของเราของคุณตาเอง ระยะเวลาที่เข้าปฏิบัติธรรม 2534 เข้าถึงโสดาบันบุคคลวันที่ 16 ตุลาคม 2553 รวมเป็นเวลา 19 ปี 9 เดือน 16 วัน จากโสดาบันบุคคลวันที่ 16 ตุลาคม 2553 ถึงเข้าวิมุตติ 14 มีนาคม 2556 รวมเวลา 2 ปีกับ 3 เดือน เริ่มตั้งแต่ปฏิบัติถึงวิมุตติรวมเวลา 22 ปี 2 เดือนกับ 14 วัน โดยการเดินทางเพียงคนเดียว บุกป่าฝ่าดงมา ด้วยความรู้ความเห็น ที่ผุดขึ้นเองเห็นเอง ในการปฏิบัติทุกขั้นตอนโดยการละสังโยชน์10ประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมของคุณตา ลักษณะของจิตที่เข้าถึงวิมุตติหลุดพ้นแล้ว จิตจะว่างจากขันธ์ห้า คือปล่อยขันธ์ห้าหมดเลย รูปกายเรา เวทนาความสุขความทุกข์ ความไม่สุขความไม่ทุกข์ สัญญาความจำ สังขารความคิดปรุงแต่ง วิญญาณการรับรู้ แม้ว่าพวกนี้จะทำงานอยู่เหมือนคนปกติธรรมดา แต่ภายในมีสภาวะอันหนึ่งนั้นมันว่างอยู่ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่มีภาวะอะไรที่จะต้องทำต้องเกิดต้องดับ ในสภาวะนั้นเรียกว่าอสังขตธรรม ธรรมที่ไม่มีการเกิดไม่มีการเสื่อม และไม่มีการดับ จะเป็นสมาธิในขั้นฌาน 1 2 3 4ก็ไม่ใช่ จะเป็นฌาน 4ก็ไม่ใช่ เพราะฌานนั้นเกิดและดับเป็น อันนี้ฌาน 3ตลอดเวลาอากาลิโก เราจะพยายามทำให้จิตสงบก็ทำไม่ได้ เพราะอะไรก็เพราะมันสงบอยู่แล้วอากาลิโก จะไปทำอะไรให้มันสงบอีกหมดภาระในขันธ์ห้าทุกขันธ์ แม้ว่ามันจะแสดงอะไรออกมาเหมือนปุถุชนคนธรรมดานี้ก็ตาม เป็นเพียงการทำหน้าที่ของขันธ์เท่านั้น มันว่างเบาสบายสงบสงัดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปอยู่ที่ไหนๆจิตไม่มีการปรุงการแต่ง เราจะตายหรือไม่ตายก็มีค่าเท่ากัน มันว่างหมดแล้วอัศจรรย์ เป็นอย่างนี้ไปตลอดไม่รู้จะพูดอย่างไร พูดยาก จิตที่อยู่ในนิพพานธาตุเป็นจิตที่ว่างไม่มีอะไรจะทำ จะคิดจะนึก แต่ถ้าจะทำอะไรต้องออกมาสู่ขันธ์ห้าก่อน ค่อยทำได้ คิดนึกได้ เพราะขันธ์ห้ามีสภาวะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป อยู่ภายใต้กฎของสังขตลักษณะ แต่สิ่งที่ชัดขึ้นมาที่สังเกตได้คือ กรรมและผลของกรรมของสัตว์โลก ความเมตตาที่มีต่อสัตว์โลก เห็นความหยาบความละเอียดในจิตของปุถุชนทั้งหลาย รู้รอบในอริยสัจสี่ทั้งสามรอบ12อาการ ทั้งหมดครบบริบูรณ์ สามารถสอบอารมณ์ทุกคนได้ในสามแดนโลกธาตุนี้ ถ้าความมั่นใจไม่กลัวและไม่กล้าอยู่ว่างๆวางเฉย ไม่มีตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา ไม่ค้างและไม่มีอะไรจะค้าง รอวันที่จะละสังขารหรือขันธ์ห้าไปเท่านั้น ขออวยพร